โอเคครับ มาต่อกันนะครับ คลิปนี้นะครับ หน้า 31 นะครับ คราวนี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการเอาปริมาณสารในเรื่องของโมลนะครับ มาสัมพันธ์กับมวลอะตอม แล้วก็มวลโมเลกุลนะครับ เป็นโจทย์ที่เชื่อมโยงกันมาดูเนาะ ข้อแรกนะครับ แนวแรกนะครับ จะเป็นการหามวลอะตอม แล้วก็มวลโมเลกุลนะครับ ของสารประกอบต่างๆนะครับ โดยใช้ความสัมพันธ์ของเรื่องโมลดูนะครับ สารชนิดนี้ให้มา 3.01 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุล เขาบอกว่ามันมีมวลเท่ากับมวลของมีเทน 10 โมล ให้หามวลอะตอมของ A เห็นไหมครับ แนวโจทย์ยังเหมือนเดิมครับ คือจับของ 2 อย่างมาเท่ากัน สิ่งที่นำมาเท่ากันก็คือมวล ครูก็ได้เขียนเป็นมวลมีเทน มวลของ A3H8 เท่ากัน เราเปลี่ยนมวลของมีเทนก่อน เพราะเขาให้มาแล้วเป็นโมลง่ายมากเลยเนาะ เปลี่ยนโมลให้กลายเป็นมวล ก็ต้องคูณด้วยมวลโมเลกุล ซึ่งมวลโมเลกุลของมีเทนก็คือ ดังนี้ใช่ไหมครับ 12 บวก 4 ก็เป็น 16 ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 160 กรัม แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าไอ้มวลของอันเนี้ยก็คือเท่าไหร่เหมือนกัน 160 กรัมเหมือนกัน เราก็เปลี่ยนจากจำนวนโมเลกุลให้กลายเป็นมวลนะครับ ก็คือเปลี่ยนโมเลกุลให้กลายเป็นโมลก่อน factor นี้ แล้วค่อยเปลี่ยนจากโมลให้กลายเป็นอะไรครับ มวลนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เราจะติดครับ เราจะติดที่มวลโมเลกุลนั่นเองที่มีหน่วยเป็นอะไรครับ เป็นกรัม เพราะว่าเราไม่รู้ว่า A เนี่ยมีมวลอะตอมเท่าไหร่ ซึ่งโจทย์เขาให้หาใช่ไหมครับ แต่เรารู้ว่ามันมี 3 ตัวก็เลยเป็น 3A แต่ไฮโดรเจนเรารู้นี่ครับ ตัวละ 1 มี 8 ตัวก็เลยเป็น 8 แล้วเราก็จะได้ท่อนนี้ออกมาใช่ไหมครับ เราก็ไอ้2เนี่ยมาจากไหน 2 นี่มาจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยหารกันไปได้1ส่วน2ก็คือย้าย 2 มาคูณ มันก็เลยเป็น 160 คูณ 2 เนาะ ได้คำตอบออกมาก็คือ A มีมวลอะตอมเท่ากับ 104 ส่วนข้อ 2 นะครับ ธาตุ X เนี่ย 10 โมเลกุลนะครับ มีมวลเป็น 50 เท่าของ1ส่วน16 ของคาร์บอน 6 อะตอม จงหามวลอะตอมของ X โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากครับ แต่มีความซับซ้อนเรื่องภาษา เราต้องวิเคราะห์ก่อน เขาบอกว่าให้เราหามวลอะตอมของ X แต่การที่เราจะรู้ X เราต้องหามาจากออกซิเจนครับ ซึ่งอะไรเอ่ย ซึ่งการที่เขาบอกว่ามันมีมวลเป็น 50 เท่าของ1ส่วน12 ของออกซิเจน 6 อะตอม เราหาไอ้ท่อนนี้ก่อนครับที่ครูตีกรอบเนี่ย1ส่วน16 ของออกซิเจน 6 อะตอม คือเท่าไหร่1ส่วน16 ของก็คือคูณของออกซิเจน 6 อะตอม ก็คืออะไรครับ ออกซิเจน 16 นี่ไง และมี 6 อะตอม แสดงว่ามวลของมันก็คืออะไรครับ 6 กรัม แต่อันนี้หนักเป็นกี่เท่าครับ 50 เท่าก็คือคูณ 50 เข้าไปได้ออกมาแล้ว 300 กรัม แสดงว่าไอ้ x 10 โมเลกุลเนี่ยหนัก 300 กรัม แสดงว่า x โมเลกุลเดียวจะหนักเท่าไหร่ครับ ก็หาร 10 x โมเลกุลเดียวหนัก 30 กรัม 1 โมเลกุลคือมันห้อย 2 ดังนั้น x ตัวเดียวก็เลยต้องเป็นไงครับ หาร 2 แสดงว่ามวลอะตอมของ x ก็คือ 15 เห็นไหมข้อนี้ง่ายมาก ต่อไปนะครับข้อ 3 x2O5 ครับ 35.5 กรัม มีโมลเท่ากับไนโตรเจน 7 กรัม จงหามวลอะตอมของ x และอัตราส่วนโดยมวลของ x ต่อ O อ่ะทำอย่างไรครับ ก่อนอื่นครับเขาบอกว่าโมลมันเท่ากัน สิ่งที่เราต้องหาคือหาก่อนว่าไนโตรเจน 7 กรัมมีกี่โมล หามวลไฮโดรเจนจาก 7 กรัมใช่ไหมครับ ได้ออกมาเท่ากับ 0.25 โมลอ่ะแสดงว่าโมลของไอ้ตัวเนี้ยก็คือเท่าไหร่เหมือนกันครับ 0.25 โมล และจากที่โจทย์เขาบอกมาแสดงว่าอะไรครับ 0.25 โมลเนี่ยมันหนัก 35.5 กรัม แล้ว 1 โมลหนักเท่าไหร่ ทำไมต้องหา 1 โมลครับ เพื่อจะได้รู้อะไรครับ มวลโมเลกุลของมันนั่นเอง เพราะมวลโมเลกุลเทียบกับ 1 โมล 0.5 โมลมาจากที่มันเท่ากับไนโตรเจน และ 0.5 โมลหนัก 35.5 กรัม ดังนั้น 1 โมลจะหนักเท่าไหร่ ได้คำตอบมาคือ 142 กรัม คราวนี้เรามาหามวลอะตอมของ x ครับ มวลอะตอมของ x หาอย่างไร มันก็มาจากอะไรครับ x2O5 นั่นเอง ซึ่งอะไรครับ O5 ก็คือท่อนนี้ครับ มี 5 อะตอมและหนักตัวละ 16 แต่ x รู้ไหมครับว่าหนักเท่าไหร่ x รู้ไหม ไม่รู้ครับ แต่ทำไมครูถึงได้ท่อนนี้ออกมา อ่ะ เดี๋ยวค่อนข้างลัดไปเนาะ เดี๋ยวงง ต้องคิดอย่างนี้ก่อน ไอสาร x2O5 เนี่ยครับ มันหนัก 142 กรัมใช่ไหมอ่ะ ต่อ 1 โมลใช่ไหมครับ ซึ่ง x มี 2 ตัว แต่เราไม่รู้ว่า x แต่ละตัวคือเท่าไหร่ และแน่นอนมวลโมเลกุลก็ต้องได้จากการบวกกับทุกตัวเข้าด้วยกันใช่ไหมครับ มี 2x ละ ต่อไปก็คือออกซิเจน 5 ตัวตัวละ 16 มันได้เป็นอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อยอะไรครับ ย้ายไอ้5คูณ16เนี่ยไปลบ แล้วก็ย้าย2เนี่ยไปหาร มันถึงจะได้อันนี้ออกมาเนาะ ดังนั้นจะได้มวลอะตอมของ x เท่ากับ 31 กรัม และการหาสัดส่วนโดยมวลนะครับ สัดส่วนโดยมวลก็แค่ x ต่อ O ซึ่ง x มีเท่าไหร่ครับ มี 2 อะตอม เราหาออกมาแล้วตัวละเท่าไหร่ 31 และ O มีเท่าไหร่ครับ ออกซิเจนมี 5 ตัว ตัวละ 16 คูณออกมาได้เท่านี้ ได้เท่านี้ การหาเป็นอัตราส่วนโดยมวลนะครับ ก็คือทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ เอาเลขที่น้อยที่สุดหาร ในที่นี้ 62 กับ 80 ก็คืออะไรครับ 62 น้อยสุดหารตลอด ก็จะได้อัตราส่วนออกมาเท่ากับ 1 ต่อ 1.29 นั่นเอง ต่อไปนะครับ หน้า 32 ข้อ 4 เมื่อนำสาร A มา 0.1 กรัมไปให้ความร้อนจนกลายเป็น I เก็บ I ที่ได้แทนที่น้ำครับ ได้ปริมาตรออกมาเท่ากับ 18.18 ลูกบาศก์เซนที่ STP ครับ จงหามวลโมเลกุลของ A ทำอย่างไร อย่างแรกเลยเราทราบว่าไอ้ 0.1 กรัมเนี่ย มันจะกลายเป็นปริมาตร 18 ลูกบาศก์เซน นี่คือความสัมพันธ์ที่เรารู้ เขาให้เราหามวลโมเลกุลของ A ใช่ไหมครับ มวลโมเลกุลต้องมีหน่วยเป็นอะไรครับ กรัมต่อโมล มวลโมเลกุลคือกรัมต่อ 1 โมล แล้วกรัมรู้หรือยัง รู้แล้วคือเท่าไหร่ครับ 0.8 กรัม แต่โมลรู้หรือยังครับ ไม่รู้ครับ แต่รู้ว่าไอ้ 0.1 กรัมเนี่ย มันต่อเท่าไหร่ครับ 18 ลูกบาศก์เซน เราก็แค่เปลี่ยนจาก 18 ลูกบาศก์เซนให้กลายเป็นโมล ซึ่งความสัมพันธ์ว่ายังไงครับ 1 โมลเท่ากับ 22,400 และต้องเอาไอ้ 20,000 ไว้ข้างบน เพราะอะไร หน่วยลูกบาศก์เซนจะได้ตัดกัน ก็จะได้มวลโมเลกุลของ A ออกมาคือ 124 กรัมต่อโมล ข้อ 5 ครับ ธาตุ X 4 โมล ทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจน 67.2 ลิตรที่ STP เกิดเป็นสารประกอบเพียงอย่างเดียว 2 โมล หนัก 224 กรัม ธาตุ X มีมวลอะตอมเท่าไหร่ อย่างแรกเราต้องเขียนสมการก่อน X 4 โมล ก็คือแบบนี้ ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน 67.2 ลิตร นี่คือแก๊สออกซิเจน แต่เราไม่รู้ว่ากี่โมล เราก็ต้องเปลี่ยนจาก 67.2 ลิตร เป็นโมล หารด้วย 22.4 ลิตรต่อโมล ใช่ไหมครับ ปึ๊บปึ๊บ ได้มา 3 โมล ก็เอามาใส่ตรงนี้ดุลไว้ เกิดเป็นสารประกอบเพียงอย่างเดียว 2 โมล นี่ไง อย่างเดียว 2 โมล และเป็น X กับ O ตอนแรกเรายังไม่รู้หรอกว่ามันห้อย 2 หรือห้อย 3 แต่ตรงนี้ครับ เราดุลไว้เท่าไหร่ครับ x 4 โมล ใช่ไหม ตอนแรกมันต้องคิดอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวครูลบก่อนเนาะ จะได้ไม่งง นี่ โจทย์บอกว่า x อะ 4 โมล ก็คือใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเกิด 2 โมล ตอนนี้เรามี x แค่กี่ตัวเองครับ 2 ตัว จะทำยังไงให้เป็น 4 ครับ มันก็เลยต้องห้อย 2 นั่นเอง และ O ตรงนี้มีกี่ตัวครับ มี 6 3คูณ2เป็น 6 ตรงนี้มันใส่แค่ 2 2คูณอะไรได้ 6 ก็คือต้องห้อยอะไรนั่นเองครับ 3 เนาะ นี่ก็คือเป็นที่มาของการหาสูตรแบบนี้ และเขาให้เราหามวลอะตอมของ x ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเราหามวลโมเลกุลของทั้งหมดนี้ก่อน แน่นอนครับ ตรงนี้มันจะเป็นอะไรครับ 2x เนาะ และมีอยู่ทั้งหมด 2 โมล และตรงนี้คืออะไรครับ มี 3 ออกซิเจนตัวละ 16 แล้วก็ 2 โมลคูณกันไปข้างหน้า และเรารู้แล้วว่ามันได้มวลออกมาเท่าไหร่ครับ 224 กรัม ทั้งหมดเนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยนะ มันได้ 224 กรัม คราวนี้เราจะหายังไงครับ เราก็แค่ แก้สมการ อันนี้คูณเข้าไปก็เป็น 4x อันนี้คูณกันให้เสร็จจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 96 แล้วเราก็ย้าย 96 ไปลบกับ 224 ก็จะเป็นสมการนี้ออกมาเนาะ แล้วก็ย้ายข้างหาตัวแปรจะได้มวลของ x ออกมาเท่ากับ 32 นั่นเองอ่ะ และข้อสุดท้ายครับ วิเคราะห์ผลึกของสารประกอบชนิดหนึ่งที่มีสูตรแบบนี้ เขาพบว่าผลึกเนี้ย 1.5 กรัมนะ มี x อะอยู่ร้อยละ 15.2 โดยมวล เขาอยากรู้ว่า x มีมวลอะตอมเท่าไหร่ อ่ะ x มีมวลอะตอมเท่าไหร่ ทำยังไงครับ อันนี้ใช้การคิดแบบเปอร์เซ็นต์ร้อยละเลยเนาะ เขาบอกคำตอบมาแล้วก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 15.2% เวลาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเอามวล เราต้องหาก่อนว่าไอ้11ไอ้ 15.2 เนี่ยมันมี x เท่าไหร่ มันมี x เท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามี x กี่กรัม เอาปริมาณของสารครับ ในนี้คือ x หารด้วย ปริมาณของสารทั้งหมด เพราะว่าสารทั้งหมดเนี่ยคิดเป็น 100% แต่ x ตัวเดียวคิดเป็น 15.2% เวลาคิดก็คือเอามวลแค่ของ x หารด้วยมวลทั้งหมด มวลของ x ไม่รู้ให้เป็นตัวแปร มวลของทั้งหมดก็คือหามาครับ น้ำหนักของโซเดียม บวกกับน้ำหนักของอะไรครับไฮโดรเจน บวกกับน้ำหนักของออกซิเจน 16 เนาะ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 290 แล้วก็จะเหลือ x อีกตัวหนึ่งบวกไว้ แล้วก็ต้องคูณ100เพราะมันทำเป็นอะไรครับ เปอร์เซ็นต์ ย้ายข้างแก้สมการครับ จะได้ x ออกมาเท่ากับ 51.98 นั่นเองอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ